เริ่มการเปลี่ยนแปลงเลย
ค่ะเปลี่ยนแปลง
เนาะแม่เก็บไปตรงนี้เนี่ยประมาณสักหลายหนแล้วโอ้โหดูนะคุณผู้ชมฮะดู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 อันนี้ไม่พริกอะไรเนี่ยแม่
เขาเรียกพริกอะไรนะ
ฮะ
พริกไอ้น้อยที่บ้านเราเรียกพริกน้อย
โอ้โห พริกน้อยใช่ไหมพริกน้อยโอ้โหดูนะครับคุณผู้ชมครับ
พริกน้อย มันปน
สลอนแล้วนี่ปนมาใช่ไหมนี่ปนมานะฮะ
เขาปนมา ปนมามีต้นเดียว
นี่นี่มีมีมีใครมาเก็บด้วยฮะเนี่ย
มี
มีหลายท่านเลยนะสองสามท่านนี่
มีผอ
ขาย เหรออืม
จ้ะผอแล้วก็เพื่อนเพื่อนผอ
จ้ะ เหรอฮะโอ้นี่มาเก็บพริกนะเก็บ
ค่ะ แฟนอาจารย์
เหรอ
ค่ะ
อืมนี่นี่เก็บขายหรือว่ายังไง
เขาเก็บไปกิน
เหรอ
ค่ะ
อู้ใจดีจังเลย
เขามาขอไปกินทุกปีแหละ
เหรอ
ค่ะ
เป็นพริกปลอดสารพิษ
จ้า
เพราะยังไงก็กินได้ฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะเบื้องหลังเลยทีนี้เห็นเลยเนี่ยคนเก็บอยู่เนี่ยเห็นบอกว่าเขาสองสองท่านนี้เขาบอกว่าตั้งแต่แม่แม่เหรียญปลูกพริกมาเนี่ยไม่เคยงามขนาดนี้เลย
จ้าไม่เคยงาม
เหรอ
จ้า
ถามจริงๆจริงเหรอแม่
จริง <laughs> จริงค่ะไม่ได้
เขาบอกว่าเมื่อกี้ผมก่อนเข้ารายการเขาไม่กล้าเข้าคุณผู้ชมฮะไม่กล้าเข้าบอกว่าอยากให้ไปดูที่ไหนนะที่แถวไหนนะ
ให้ไปดูที่บ้านเขาอ่ะ
ที่บ้านใช่ไหมบอกว่าโอ้มันต่างกันเยอะเลย
ค่ะจ้า ต่างกันเพราะเขามาเห็น
อันนั้นสูงประมาณไหนแม่อืม
ประมาณ เนี่ย <laughs> แค่นี้
เต็มที่ แค่นี้ใช่ไหมอืม
เขาก็เอาเอาเอาต้นไปจากที่นี่แหละเข้าไปปลูก
จ้ะ อ๋อเหรอ
ค่ะเอาจากที่นี่เลย
คือกล้าเดียวกัน
กล้าเดียวกันเขามาขอทุกปี
จ้ะ
จะมาขอ
อ๋อที่แม่เพาะแม่เหรียญเพาะกล้าอยู่เนี่ยก็แบ่งกล้าไป
กล้า แบ่งเข้าไป
จ้าเอาแบ่งไปปลูกที่บ้านแต่แปลงนี้คือแม่เหรียญนี่เอามาปลูกเพื่อทำธุรกิจ
ที่บ้าน จ้า
อ่าปลูกแล้วฉีดพัดร้อยโตต่างกันเลย
จ้า จ้า เขามาเห็นอุ้ยทำไมมันงามอย่างนี้เอาก็ฉีดพันร้อยเอาก็ขอไปฉีดบ้างสิเอาไปซื้อที่ตรงนี้ดูเขาก็เลยไปซื้อไปฉีด
<laughs> เหรอ เออ อืม เหรอ เหรอ ไปซื้อมาเลยทีนี้ใช่ไหมฮะอืมเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับดูสังเกตดูนะฮะพริกนะฮะเนี่ยแม่แม่เหรียญตามผมมานิดนึงนะฮะเนี่ยดูสังเกตดูนะฮะที่ที่ได้ใช้พัดร้อยเนาะแม่เหรียญเนาะ
ดีมาเลย ค่ะ
เนี่ยคือปกติแล้วแม่เหรียญปลูกพริกมาเนี่ย มันได้อย่างนี้ไหมแม่ มันดกอย่างนี้ไหมหรือยังไง
มันมันดกแต่มันไม่ได้อะแต่มันเป็น
มันดก มันดกแต่มันเป็นยังไง
มันเป็นโรคไปหมดอ่ะ มันจะเป็นกุ้งแห้ง
อ๋อ จ้ะคือมันจะแห้งลงไปเลยใช่ไหมแม่
แห้งลง นี่นี่มันมันเป็นอย่างนี้ค่ะนี่
อ๋ออย่างนี้เหรออ๋ออย่างนี้ใช่ไหมมีไหมแม่ที่ที่ฉีดพัดร้อยไปในแปลงนี่มีไหมมีเยอะไหมอย่างนี้
นี่มัน มีก็ไม่เยอะอ่ะ
มีแต่ก็ไม่เยอะใช่ไหมฮะเนี่ยคุณผู้ชมฮะนี่คือโรคโรคอะไรนะเขาเรียกว่ากุ้งแห้ง
ไม่ อะไรกุ้งแห้ง
คือไม่ได้เลยนะอย่างนี้นะทิ้งเลย
ไม่ได้ ค่ะนี่นี่
อืม
นี่มันมีตัวแรงเนี่ยมันจะกัด
อ๋อไอตัวนี้ไง
มัน
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
อ่านี่ตัวตัวที่เป็น
เขาเรียกเหมือนกับแมลงแมลงแมลงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยฮะ
นี่ นี่แหละ
เนี่ยครับนี่ตัวนี้คือตัวตัวทำลายเลย
ทำ นี่ตัวทำลายค่ะ
นี่อะไรนะนะฮะ
เขาเรียก
อืม
แมลงอะไรนะ มันเหม็นน่ะ
อ่าไม่เป็นไรฮะ
มันจะเยี่ยวแล้วก็แห้งไปเลย
อุ้ย กลัว <laughs> เนี่ยกลัวมันคือไม่ได้กลัวอะไรนะกลัวมันวิ่งเข้าจมูก
มันไม่มีปีกหรอก
นะเนี่ยฮะ เออมันไม่มีปีกใช่ไหมเออเนี่ยฮะคือคือจุดนี้คุณผู้ชมฮะคือถามว่ามีไหมนะฮะระบบนิเวศอย่างเงี้ยยังอยู่แต่สังเกตง่ายๆว่าแปลงที่แล้วแม่ก็เจอไหมที่ฉีดเคมี
เจอ
มีเจอใช่ไหมแต่เจอสังเกตดูคุณผู้ชมฮะเจอแต่ว่าเม็ดพริกเนี่ยน้อยมากที่จะเป็นโรคที่ตัวนี้เป็นพาหะนำเนี่ยนะฮะจะน้อยมากนะฮะมีนี่นี่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่อันนี้ถือว่าไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้อันนี้จะสุกนะ
อันนี้จะสุกแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะสังเกตดูเม็ดพริกแต่ละพริกนะฮะแต่ละเม็ดของแม่นะครับดูเนี่ยผมจะผมจะหยิบมาให้ดูเลยเนี่ยครับดูสังเกตดูนะฮะเนี่ยฮะแล้วอ่าเนี่ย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 ดูแมงนะฮะดูแมงสังเกตแมงไหมฮะแมงมันเกาะเห็นไหมฮะแต่ไม่ทำลาย สังเกตนะแม่เนาะนะฮะจะไม่ทำลายนะครับเนี่ยฮะคือแม่ไม่ได้ฉีดอะไรลงไปเลยนอกจากพัดร้อยนี่ห่างจากการฉีดไปกี่วันแล้วนะแม่
เป็นสองเดือนแล้วค่ะ
สองเดือนแล้วเหรอ
สองเดือนแล้วไม่ฉีด
นิ่งสองเดือนเลยปกติถ้าแม่
เพราะมันสูงมันไม่กล้าฉีดอ่ะ
จ้ะ มันไม่กล้าฉีดมันกลัวมันงามจัดใช่ไหม
มันสูงมาก <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะมันเข้าไปยากอ่ะ
หรือ อ๋อ
เดินลำบาก
เหรอฮะ
แล้วมันจะหัก
อ๋อเหรอฮะ
ต้นมันจะหัก
อ๋อ
ก็เลยไม่กล้าฉีดเห็นมันไม่เป็นอะไรก็เลยไม่ฉีดก็เลยหยุดหยุดไปเลย
คือ จ้า คือถ้าแม่ฉีดมากกว่านี้คุณผู้ชมฮะ ด้วยตัวด้วยภาวะตัวเองฮะเก็บไม่ถึง <laughs> อย่างนั้นหรือเปล่าฮะคุณแม่ฮะ อย่างนั้นเนาะนะจริงๆฮะถ้าผมถ้าผมให้แม่เหรียญลงไปดูตรงนั้นนะฮะจะไม่เจอเลยนะ
ไม่เห็นเลย
แม่เข้าไปให้ผมดูหน่อยได้ไหมอ่ะเออเออเอาเอาเอาคุณผู้ชมนี่ท้าพิสูจน์เลยนะคุณผู้ชมครับท้าพิสูจน์ได้เลยว่า
เนี่ยนี่ก็ไม่เคยทำเลยนะ
อันนี้ไม่เคยทำเลยใช่ไหม
ไม่เคยเพิ่งทำปีนี้เพิ่งทำเพราะมันสูงกว่ามันจะล้ม
เพิ่งทำปีนี้เพราะอะไรแม่ มันมันสูงกว่ามันจะล้มมาแล้วฮะต้องใช้ที่พึ่งพาอาศัยแล้วฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมตามหลังแม่แม่เหรียญไปฮะนะฮะไปแล้วครับไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะให้ไปดูกันเลย โอ้นี่นี่แม่นี่แม่กั้นสองข้างเลยนะ
กั้นเลย
อ๋อเหรอฮะไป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 นะครับ เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่แม่เหรียญรอผมด้วย <laughs> โอ้โห นะฮะนี่มาดูกันเลยตรงนี้เลยโอ้นี่แม่แม่เหรียญเดินไปเลยฮะเดินไปเลยฮะเนี่ยฮะ ดูสังเกตดูนะฮะถ้าถ้าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เรากล้องตัวนี้นะฮะจะเห็นดู สูงแม่เหรียญฮะไม่ต้องไปขึ้นร่องฮะอยู่ตรงนี้ <laughs> ดูนะฮะเนี่ย
สูง
แม่เหรียญยืนยืนเก็บสบายเลยถามจริงแม่เหรียญปลูกพริกมากี่ปีแล้วแม่
อุ้ยสิบกว่าปีแล้วค่ะ
เคยเจอพริกสูงอย่างนี้ป่ะ
ไม่เคย
ครั้งนี้ครั้งแรกหรือเปล่าแม่
<laughs> ครั้งแรกค่ะ
จริงเหรอ
ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตเหรอแม่
ค่ะครั้งแรกเลย
ดีไหมพัดร้อย
ไป ดีค่ะ
เหรอ
ไปพูดให้เขาฟังที่บ้านเลยโอ้มันงามจริงเลยพริกมัน
เหรอ เออเออ เหรอแล้วมีคนเข้ามาดูไหมแม่
ก็มีค่ะ
เหรอโดยเฉพาะอาจารย์นี่ก็มาดูนะมาเก็บอย่างนี้เนาะ
อาจารย์ มาเก็บอาจารย์นะ
อย่างนี้ เชื่ออะไรยากมากเลยเนาะ <laughs> ผมก็บอกว่ามาเก็บตรงนี้เลยโอ้โหสุดยอดมากเลยดูด้วยสังเกตดูคุณผู้ชมฮะ
อืม
ไม่เห็นอาจารย์เลย
อาจารย์ก็สูงนะ
อาจารย์เขาสูงนะ
สูงตั้งร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ
นั่นน่ะนะฮะยืนเก็บแบบสบายเลยไม่ปวดเอวด้วยนะแม่เนาะเออพริกพริกพัดร้อยนี่ยืนเก็บแบบไม่ปวดเอวปกติบางที่นะแม่นะเขาใช้อะไรนะใช้ใช้ใช้ที่นั่งอะเนาะนั่งเก็บเอานะฮะแต่นี่คือเรายืนเก็บสบายไม่ปวดเอวฮะแม่ฮะเอาละโอ้โหเวลาเราจำกัดเหลือเกินนะท่านผู้ชมครับผมไม่อยากให้เวลาหมดจริงๆเลยถ้าดูจากด้านหลังนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้ดูอีกสักหน่อยดีไหมเนี่ยสังเกตดูคุณผู้ชมฮะเนี่ยเม็ดพริกเนี่ยนะ
จะขึ้นเรื่อยๆ
มันมันจะมาเรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชมฮะที่ข้างล่างเนี่ยแม่กำลังจะเก็บได้นะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยเก็บได้
สองวันก็เก็บ
อีกสองวันก็เก็บได้เนี่ยไล่เก็บมาเรื่อยๆแล้วทีนี้จะมีมาเรื่อยๆเลยเนี่ยการแทกแตงยอดเข้ามาใหม่ๆแม่พัดร้อยเนี่ย แม่คิดว่าเจอของดีไหมแม่
คิดว่าดีค่ะ
คิดว่าดีแล้ว
ค่ะ
เคมีเคยใช้แล้ว
ใช้แล้ว
แล้วอาหารเสริมทางใบอ่ะแม่เคยใช้ไหมที่ฮอร์โมนแบบนี้เคยใช้ยี่ห้ออื่นมีไหม
เคย
ต่างกันนะ
ก็ต่างกันนะ
เหรอต่างกันที่ไหนบ้าง
ต่างว่าเอ๊ะฉีด
อืม
ฉีดทุกทีมันก็ไม่งามอย่างเงี้ย
มันไม่เป็นอย่างนี้
ไม่เป็นอย่างเงี้ย
และต่างกันที่
อันนี้ลูกก็ดก สูงก็สูง
สูงก็สูงดกก็ดกสูงไปเรื่อยๆจนไม่อยากฉีดแล้วนะฮะแม่ฮะอ่านอกจากเมื่อกี้ที่บอกว่ามันได้มาตรงนี้เนี่ยอ่าสิ่งที่ได้มาอย่างหนึ่งผมว่าประหยัดต้นทุนในกระเป๋าด้วย
<laughs> สูงขึ้นเรื่อยๆจ้ะ
ถูกป่ะแม่
ถูกค่ะ
อืมอย่างนี้แม่แม่ปลูกไปทั้งหมดพันกว่าต้นเนี่ยได้กำไรไปเรียบร้อยแล้ว
ได้เลย
ซื้อมาเก้าร้อยถามจริงๆพัดร้อยเนี่ยหมดไปหรือยัง
จะยังไม่หมดเหลืออยู่ครึ่ง
คุ้มไหมแม่
คุ้มค่ะ
คุ้มนะฮะมีหลายคนที่ดูรายการอยู่นะยังไม่กล้าตัดสินใจใช้พัดร้อยเลยแม่แม่อยากจะบอกอะไรคนที่ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกที่ยังไม่กล้าซื้ออ่ะจริงหรือเปล่านะเรายกเมฆกันหรือเปล่าเราเราโม้กันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแม่อยากจะบอกอะไรบ้างอืม
อืม อืม ก็ก็มันดีใช้ไปเลยค่ะ
อืม
มันมันแตกต่างกับกว่าที่ทำเคยมา
เคยเคยทำมาอืมจ้ะ
เคยทำมาเคยทำมา แตกต่างมากเลยค่ะ
มากเลยใช่ไหม
มากเลยค่ะ พูดจริงๆนะ
อืม จากใจเลยนะแม่นะ
อยากใจเลยค่ะ
อืมอยากจะบอกอะไรถึงคุณผู้ชมที่ที่เขาอยากจะอยากจะอยากจะแนะนำให้เขาใช้อ่ะแม่อยากจะบอกอะไรไหมอืม
อยาก อยากให้เขาใช้ อืม
ใช้เถอะนะ
ใช้เถอะดี
เนาะ คือ
คุ้มมาก
<laughs> บางคนบอกว่าเอ้ยมันราคามันถูกไปมันจะได้ผลเหรอแล้วใส่น้อยเดียวมันจะได้ผลหรือเปล่าอย่างเงี้ยบางคนคิดอย่างนั้นไงแม่
กำ
อืม
อืมเขาบอกว่าเออใช้ไปเถอะดีมากนะเขาที่ไอ้ที่ที่ร้านเขาบอก
อืม จ้ะ
อ่าดีมากเลยนะชื่อ
ชื่ออะไรทีนี้เนาะ อืม
เฮลุงอ่ะ
อ่าเฮียลุง
อย่าเขาบอกเอาไปใช้ดูมันดีจริงๆนะ
นะฮะอ่า จ้ะ อืม
อะไรจะไปลองดู
จ้ะตอนนี้ก็เชื่อเลย
เอาแพงก็ช่างอ่ะอืม
ทีนี้เก้าร้อยผมถามนิดนึงแม่ได้ขนาดนี้ขายเก้าร้อยอ่ะทุกวันนี้ที่แม่ไปซื้ออยู่เก้าร้อยซื้อขวดแถมขวดอ่ะพัดร้อยแพงป่ะแม่
ก็ ไม่แพงค่ะ <laughs> แต่ก่อนนะแพง
คิดว่าแพงใช่ไหม
คิดว่าแพงแต่ก็อู้
คือคือยังไม่ใช้นี่คิดว่าแพง
ยังไม่ใช่คิดว่าแพง
อืม
อ่าได้ใช้แล้ว
ปุ๋ยคิดว่าดีกว่า
ค่ะ
ยังไงคิดว่าใช้ยี่ห้ออื่นคงดีกว่า
ค่ะ พอได้ใช้แล้วโอ้คุ้มจริงๆ
จ้ะ อืมสุดยอดนะท่านผู้ชมครับนี่คืออ่าผมบอกตรงว่าแม่เหรียญนะฮะคุยไม่เก่งคุยไม่เป็นผมก็พยายามจะประคองคุณแม่ให้อยู่กับกล้องนะให้อยู่กับคุณผู้ชมแต่ว่าพูดได้ขนาดนี้ผมบอกได้เลยว่านี่คือจากใจจริงๆนะแม่เนาะ
อืม จ้ะ
นะฮะมันนั่นเองเนี่ยคุณผู้ชมคนไหนที่ดูอยู่ก็ตัดสินใจดูเอาก็แล้วกันกินได้ไหม
กินได้
กินได้เหรอแม่การันตีนะอือหือเนี่ยคุณผู้ชมฮะดูลองดูฮะ
เผ็ดเผ็ดมากไหม
อือหือ มันฉุนน่ะ อืม
บอ
อ่าฮะ โอ้ โอ้
ตัวมันว่าบ่เผ็ด
โอ้โห โอ้ บัดโทเอาตามบักฮุงมาให้แน่ แหมรู้สึกว่าเพลินเหลือเกินนะในการเก็บพริกเขาเนี่ยมองไม่เห็นกันเลยนะฮะคือเล่นเล่นซ่อนหากันนี่ไม่เจอเลยเนี่ยอืมเออไม่เจอจริงๆนะ
ปลูกคนเดียวเลี้ยงได้หลายครอบครัว
จ้ะ
เลี้ยงได้ทั้งบ้านแหละ
คือ คือปลูกแม่เหรียญปลูกคนเดียว
ทั้ง
ค่ะ
ผมถามว่าเลี้ยงทั้งหมู่บ้านได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
โดยโดยเฉพาะสองครอบครัวนี้ไม่เคยปลูกเอง
สองครอบครัวไม่เคย
ไม่เคยปลูกเองเลย
ไม่เคยปลูกปลูกไม่เป็น
อืมปลูกไม่เป็น
กินเป็นอย่างเดียว
นั่นเหรอขนาดเอาพันขนาดแบ่งพันไปปลูกด้วยนะ
เนี่ยยังมีการบอกอีก
อืม เออขนาดเอาพันธุ์เดียวกันไปปลูกยังไม่งามขนาดนี้เลย ใช่ไหมอุ้ยมันดกอีหลีด้วยเนี่ย
สูงจังเนาะ
เก็บไปบ่หน่อยเตี้ยเดี๋ยวนี้
สูงไหมอาจารย์
ค่ะสูง
สูงนะอาจารย์
เก็บไปบ้านสิบ
คนคนปลูกเตี้ยแต่ต้นพริกสูง
อืม นั่นน่ะสิผมยังคิดอยู่ถ้าฉีดพัดร้อยไปทีนี้ยืน
คือ
หาไม้เศร้ามาเด็ดเอาได้เนี่ย
ปกตินี่เขาปลูกอะไรก็งาม
จ้ะ จ้ะ
ปลูกอะไรก็งามคนนี้ค่ะ
ปลูกอะไรก็งาม คือมือเขาเป็นคนใจเย็นป่ะฮะอาจารย์มือเย็นอืม
มือเย็น แต่แต่ใจไม่รู้
แต่ใจไม่รู้ใจเย็นป่ะนะแม่เหรียญ
ไม่
ไม่เลยเหรอใจร้อนนะฮะ
ร้อน
เท่าที่สังเกตนะเวลามาดูเขาปลูกอะไรดีจะงามไปหมดเลย
อืม จ้ะ
งามทุกอย่าง
งามทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ยิ่งมาเจอพัดร้อยเหรอ
พัดร้อยด้วย โอ้โห
ไม่ไม่เคยเจอ
มัน double บวกเลยใช่ไหม
ไม่เคยเจอสูงขนาดนี้นะ
อาจารย์เคยเจอสูงขนาดนี้ไหมพริก
ไม่ค่ะ
ไม่เคย
เมื่อ
ไม่เลย
เกิดมา
ปีที่แล้วก็มาเก็บอยู่แถวโน้น
อาจารย์อาจารย์มาเก็บของของของแม่เหรียญทุกปีเลยใช่ไหม
เก็บทุกปีเลย
เก็บทุกปี ปีที่ใช้พัดร้อยนี่สูงสุดเลย
ปีนี้สูงสุด
อาจารย์ไม่ต้องไม่ต้องปวดเอวเลยอะเวลาเก็บอะยืนเก็บสบายเลยโอ้โหนู่นขาโน้นก็บอกขาโน้นนะฮะขาโน้นที่เอาเอาพันพริกไป
เอาพันพริกด้วย
เอาพันพริกด้วยใช่ไหม
คนสวยปลูกพริกไม่สวย
กล้ากล้ากล้านี่กล้าต้นเดียวกันนะกล้ากล้าแปลงเดียวกันนะกล้าแปลงเดียวกันที่ไปปลูกที่บ้านอือหือยังไม่พ้นมาแปลงไร่เลยเนาะ ขนาดอยู่ที่บ้านใกล้ๆ อือเผ็ด
ก็ลองดู
โอ้ยไม่เหรียญตัวคุย ตัว
หน่อยมาถ่าย
ตัวค่อยว่าบ่เผ็ด
มาถ่ายดอกไม้
ดอกไม้เลย
อืมฮะ
เดี๋ยวดอกไม้ก็จะฉีดได้ไหม
เดี๋ยวดอกไม้ก็จะฉีดได้อีกอืม
เดี๋ยวมาถ่ายดอกไม้ยิ่งจะ
นั่นนะ
ดอกไม้เลย
พูดดอกไม้ยิ่งจะงามหลายดิ
งามมาก
เรา
ผมผมอยากเห็นตรงนู้นนู่นนู่นนู่นพริกไอ้นั่นน่ะมันเห็นชัดมากเลยนะ
คนละพันคนละพัน
คนละพันเนาะมันมันหลุดมาพันหนึ่งนะโอ้ย แล้วสังเกตอย่างหนึ่งเนาะสิ่งที่เราเก็บไปเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ที่เป็นลูกแล้วก็เป็นหลานเขาเนี่ย
ค่ะ
มันออกมาอีกนะอาจารย์
ค่ะ
เนาะออกมาอีกแสดงว่าถอดยอดได้ตลอดเลยเนี่ยเนี่ย
ค่ะมันมันจะขึ้นมาแทน
จ้ะ มันจะขึ้นมาแทนเรื่อยๆเลยฮะ
เราเราจะเก็บ
ถ้าเขาฉีด
แดง
อืม
เรื่อยๆก็คง
จ้ะ
ๆแต่แต่ถ้าเขาไปขายเขาจะ ไม่แดงเขาก็เก็บนะอย่างนี้ก็เก็บไป
จ้ะ อย่างนี้ก็เก็บไปละ
แต่นี่เราเราจะไปตากแห้ง
อ๋อไปตากแห้งอีกทีหนึ่งนะอาจารย์
ทำเป็นพริกแห้ง
อืมครับ
เหมือนของเราเลย
จ้ะ เหมือนของเราเลย
แต่เราไม่ต้องปลูก
ไม่ต้องปลูก
เพราะปลูกมันก็ไม่งามเท่าของ
ดูดู ดูดูเจ้าของแปลงมองไม่เห็นแล้ว
แม่
มองไม่เห็นจริงๆว่า
เขามีฉายา แม่เหรียญเขามีฉายาว่ารองแห้ง
รองแห้ง
รองแห้งรอง
รองแห้งใช่ไหม
รองผอ
รองผอ
เพราะว่าไปโรงเรียนบ่อยเขาเลยเรียก
อ๋อ ไปโรงเรียนบ่อยเขาเลยเรียกรองผอ
ค่ะรองผออันนั้นรองเสริม
อันนั้นรองเสริมอ
ค่ะ
ื
แมว
มโรงเรียนไหนฮะอาจารย์
อยู่ที่บ้านนาฝายนี่ค่ะ
บ้านนาฝ่ายนี่เองฮะเนี่ยเปิดเผยตัวแล้วคุณผู้ชม ทีแรกบอกบอเอาบอเอา
บอกว่าไม่บอกไม่เอา
นะนี่นะฮะเพื่อรายการเกษตรติดจอเราคุณผู้ชม
ก็บังเอิญเนาะอยู่ดีๆก็มา
นาน นะ อยู่ดีๆก็มาไม่ได้นัดหมายกันเด้
ไม่ได้นัดเลย
เออแม่ผมคุยกับแม่ไปตั้งครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้เราเตรียมกันป่ะ เตรียมป่ะผมผมผมบอกให้แม่เตรียมป่ะผมบอกให้แม่พูดอย่างนั้นนะ
บอกไม่ได้บอก
บอก บอกไม่ได้บอก ครับท่านผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเคสเคสพริกเคสเคสนี้นะฮะก็คงจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแล้วล่ะที่ได้ใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยของเราครับถ้าถึงในเรื่องของพริกแล้วแล้วก็นะฮะบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆฮะเผ็ดสุดๆเลยวันนั้นนะฮะเอาละนี่คือบุคคลที่เอาพัดร้อยของเราไปใช้กับเคสพริกนะยังจะเห็นได้อีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมครับที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้นั่นก็คือ คุณพี่ที่เอาพัดร้อยของเราไปใช้แล้วปรากฏว่าได้แบ่งพริกให้เพื่อนบ้านได้รับประทานกันด้วยไปเก็บแบบไม่ต้องเก็บเงินเก็บทองเลยก็คือท่านผอ.โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะฮะไม่อยากจะขอเอ่ยชื่อนะฮะแล้วก็ไม่อยากจะออกนามด้วยว่าอย่างนั้นนะฮะเอ้าไม่เป็นไรครับการออกทีวีบางทีก็ขะเขินกันไปตามธรรมชาติของมนุษย์นะฮะเอาละวันนี้คงจะครบถ้วนแล้วสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่กล้าตัดสินใจใช้พลัดร้อยของเราผมนำภาพมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็ขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมเองละครับว่าจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อใช้หรือไม่ใช้วันนี้ผมมีหน้าที่ที่จะนำเสนอของจริงเรื่องจริงให้กับคุณผู้ชมเท่านั้นเองครับเอาละเวลาหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ถ้าหากเป็นเทปเก่าก็เดี๋ยวรีรันให้ดูถ้าเป็นเทปใหม่ก็รอดูกันแล้วกันท่านผู้ชมครับเอาละวันนี้ล่ำลาไปแล้วสวัสดีครับ